ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย
อืม
อุ้ยตัวอะไร ฮิปโปเหรอ
เอโบ
ลงดูไหม
ลองดูได้
นี่นี่โอ้ยจะมาเป่าพุงอะไรอย่างเงี้ยนะ
เอ็ม
นู่นฮิปโป
เห็นฮิปโปไหม
ลูกฮิปโปอยู่ข้างล่างนู่น
อยากไปดู
อาร์ตอาร์ตนี่มือลูก
เพราะอาร์ต
ไหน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 พ่ออาร์ตดูดิ
นิ้วก้อย
ไหนพ่ออาร์ตดูดิพ่อขอโทษ อืม เพียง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 เต่าเพียง
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
เอ็มมา
อุ้ยนู่นนู่นนู่นอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยจระเข้หรือเปล่า
อุ้ยช้างมันช้างเห็นช้างก็ต้องมันช้าง
ไม่มีสัญญาณจีพีเอส
อืมอืมอืม